สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศด้านบนสวยๆของภูลังกานะครับ
โอ้โห
จังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของ
สวยมาก
ถ้ำนาคาครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ
นั่นนะดูไปถ่ายไป
ซึ่งนักท่องเที่ยวก็นิยมมาถ่ายรูปจุดนี้นะครับเรียกว่าสวยงามมากครับผม
เอากล้องเขาไปมุมนั่นแน่กลับมามุมนี้น้ำเข้ากลางพร้อม ไปหลายๆมุม
มุมนี้น่าจะสวยสุดป่ะ
เราต้องขยับกล้องเขาหามุมเอา
เป็นแถวตอนลึกนะคะ
เรายืนอยู่จุดเดียวนั่นได้หลาย หลายมุมอีก
ยืนตรงนั้นนะคะ
ตาจับให้หน่อย จับ ดูสิ เดี๋ยวผมแคปเอา โอเค
อันนี้ไหมที่เรานั่งเรือแล้วเขาบอก เขานี้นะคะนี้เขาลูกเดียวเนี่ย
อ้าว
ที่เห็นเขาบอกว่าเป็นคนนอน
อ๋อที่ว่าเป็นหน้าคนนะ
ใช่จ้ะ
หลังจากถ่ายรูปจุดนี้แล้วนะครับ ก็จะพาไปชม เศียรพญานาคนะเศียรที่ 3 เศียรที่
ได้แล้วครับ
4 แล้วก็เศียรที่ 1 ครับ ไปกันเลยครับ
นี่เราขยับหามุมหมู
มีบ่ประเภท อันขึ้นมาฝนตกไหมครับ
มีครับมี ตอนจังบ่ขึ้นฝนบ่ตกขึ้นมาฮอดฝนตกบาดมันก็ต้องใส่เสื้อกันฝนพร้อม ติดเสื้อกันฝนตลอด ตกแห้งใส่คันมันตกควายบ่ต้องใส่ ฮ้อนอีกอันนั้นก็ดี
แต่ว่าอันคือสิบ่มีอันเรื่องดินสไลด์ดอกมั้งเนาะ
ก็อยากมีแน่อยู่ครับหักบ่หลาย
มันเป็นหินนะส่วนมากนี่
หินอยู่
โอ้ ห้องนี้มันหยังนอนนี่
ข้างล่างเป็นถ้ำครับถ้ำพระ ข้างล่างตรงนี้มีเสียงสี่เขาลงไปอยู่เรื่อยๆเราจะเห็น
อันนี้เสียนสี่
เสียงสี่
เสียนสี่ อันนี้ก็เสียนที่สี่นะครับ
ที่ดินสองจุด
นักท่องเที่ยวก็จะสามารถมาถ่ายรูปแล้วก็ขอพรได้นะครับ
พระผู้สิม
ครับ
นี่หรือภูลังกาด้วยนี่
อ๋อนี่สะดือภูลังกา
ครับนี่กล้องเราเข้ามามุมนี้ถ่ายออกไปมุมนั้น
โอ้สวยตรงเนี้ย
กล้องเรามาถึงมุมนี้ถ่ายไปอย่างนี้
ไปยืนอยู่ด้านหลังนะสวย ไปฟ้าใสไปยืนด้านหลังไป
เอาขยับมาครับกล้องเขาขยับมาตรงนี้อีก
มา
ถ่ายออกวิวนี้ นั่นแหละพอ เห็นว่าเงาในน้ำหยุดกายแล้ว ถอย ถอยอีก เห็น ภาพหนองบ่
เห็นครับ
เอาในน้ำพร้อมยับขึ้นมาบน ยับขึ้นมาบนถ้าเห็นเงาน้ำไปอีก อันนี้จะเป็นสะดือภูลังกาครับในลึก2 เมตรจากปากบ่อทั้งบนลงไป
เหมือนปล่องภูเขาไฟเนาะ
ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นนั่น
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เดี๋ยว หมุนกล้องให้ดูก่อน
เอาเลยครับถ่ายเลย
ไป ได้แล้ว อ๋อนี่ เป็นจุดที่ เฮลิคอปเตอร์เนาะ เฮลิคอปเตอร์ลงมองนี่
พูดหลัดนาคีจะเลยพระธาตุไปพูดเลยอีก นาคี
นาคีที่ว่าเป็นบ้านแพงบ่ครับ
ครับเป็นบ้านแพง นั่นแหละฝั่งข้างนาคีบ้านแพงฝั่งข้างบ้านแพง อันนั้นเจดีย์นั่นอยู่กึ่งกลางนาคีกับนาคา อยู่กึ่งกลางพอดีพระธาตุกองเข้าที่บุญเนาเนี่ย
อยู่บ่ไกลจากนี่ไปบ้านแพงเนาะค่ะ
ครับ กับบ่ไก่กับคนละฝั่งคนละฟากเขาลูกเดียวกัน
โอ้ตรงนั้นก็บันได
พอเดินทางมาถึงตรงนี้ก็จะสามารถเห็นเจดีย์ทั้งสองจุด
ครับนั่นแหละตัวเมื่อนั่นแหละตัว มองผมว่าเมื่อยนั่น
จักขัน
เลยนะครับ ทั้ง
140
สามารถมองไปที่
มองนั่นละเมื่อยทั้งตะคิวความ
ฝั่งนาคีของอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมด้วยนะครับ
เอาไหว้พระสิลูก
มองเห็น เด่นเป็นสง่าเลย เพราะว่า
มาข้างล่างก่อนเราสิ
อยู่สูงครับ
ถามอีกสิไปบ่หรือบ่ไปไปพุ่น
จุดที่สูงที่สุดคือจุดนั้นแม่นบ่ครับ
ครับผม จุดที่สูงสุด
จุดสูงสุดคือเจดีย์
ที่สูงสุดตรงนี้ ถ้ามองนั่นก็มองพระธาตุสูงสุด
อ๋อ
จุดนั้น
อันฟังถ้ำนาคีทางพุ่น
นั่นเขาเรือไปกับแม่น้ำโขง อาที่มองนิดๆกับเขาฟังพุ่นทางลาว
ของลาวแม่นบ่ครับ
แต่ที่เขาเห็นทั้งนี้เดียวกับผู้เดียวกันครับความกว้าง
อืม
เอาบันไดสั้นเด้อคอยลง
ร้อยเท่าไหร่174ขั้น
คอยลงมามันสั้น
ยังหน่อยกว่าอันนั้นอีกเนาะที่เราขึ้นมามัน 300
บ่ต้องไปย้อนกลับบ่ได้ขึ้นดอกนี่จะลง
โอ้
ลงเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเจดีย์นะครับซึ่งเป็นจุดที่
ตาจับให้
อ้าว
สูงสุดของ ภูลังกาแห่งนี้นะครับ
อืม
ตอนนี้เริ่มเมื่อยแล้วอยากปีนยังแล้วมัน
แม่นครับ <laughs> อ่า
โอเค
เอามา
ครับหลังจากนี้นักท่องเที่ยวก็จะทยอยลงจากภูลังกานะครับ เพื่อไปกราบขอพร พญานาคเศียรที่หนึ่งแล้วก็ ถ้ำหลวงปู่วังต่อไปครับ ไปกันเลยครับ
ขอทางย่างเลยเด้อเขาห้องก็ดีเด้อ
ไปเลยจ้า
ต้องบอกว่าตลอดเส้นทางการเดินนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการ เดินนะครับ เพราะว่า ทางค่อนข้างชันแล้วครับ ก็ต้องใช้สติในการ ลงจากเขาครับ ไม่งั้นจะ อาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
อู้สูง อุ้ย โอ้นี่ก็สั้นอยู่นี่
ครับ
แต่ว่ามันจะเดิน ง่ายกว่า ขึ้นมั้ง
สั้นอยู่ครับสั้นลงมานี่บ่แม่นสั้นขึ้น โอ้เขาสั้นขึ้นมันบ่อยากไวไป
อืม
สั้นลง
โอ้
ต้องบอกว่าทุกจุดนี่อันตรายมากครับ ก็คือ ต้องให้ไกด์นะครับ คอยช่วยบอกช่วยแนะนำนะครับ ไม่งั้น อาจเกิดอันตรายได้นะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็สมควรที่จะเชื่อไกด์นะครับ เนื่องจากมีความชำนาญในการขึ้นลง
อันนี้จุดนี้เขาบ่ได้ผ่านเนาะ
ยังครับแล้วก็ทำพักเขา พักกินข้าวกินน้ำกันก็ได้
นี่ ถ้ำปู่วังโอ้โห บรรยากาศ
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำปู่วังนะครับ
ต่อไปครับไปเป็นถ้ำพระ
ซึ่งตรงนี้นะครับนักท่องเที่ยวนอกจากจะมาขอพร พระพุทธรูปและองค์พญานาคแล้วนะครับ ก็จะ เป็นจุดที่พัก รับประทานอาหารด้วยครับ
ครับถ่ายรูปได้เด้
ก็สามารถ
อ
พักนั่งดื่มน้ำนั่งทานอาหารได้ตรงนี้ครับ
อึ๊บ ถ้ำปู่วัง ถ้ำปู่วัง
ซึ่งในจุดนี้นะครับนักท่องเที่ยวต้องถอดรองเท้าครับเพื่อเป็นการสักการะพระพุทธรูปที่ อยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับจำนวนมากเลยครับ
ชิดเข้ามาอีกชิดเข้ามา
อันนี้เศียรที่
อันนี้เสียนหนึ่งข้างในเห็นเสียนบริวารเพื่อนนี่
เศียรบริวาร
ครับเนี่ยเห็นบ่งามบ่ นั่นน่ะเสียนแต่เสียนหนึ่งแท้ข้างใน เสียนหนึ่งแท้จะอยู่ข้างใน ขั้นบันไดมา ขั้นบันไดมา
อันนี้เศียรที่หนึ่ง
ครับเนี่ยคุณพ่อมาเข้าตรงนี้กล้อง เข้ามุมนี้ถ่ายไปอย่างนี้
อ๋อ โอ้ย ครับที่
เราจะขอพรตรงนั้นเด้อจะขอพรเด้อตรงรากไม้ต้นไม้เด้อ นั่นแหละ ถ้าเราจะขอพร
ตรงรากไม้นี่เหรอครับ
ตรงรากไม้
คุณตาจับผมนะ
อ้าวได้แล้ว เอามากลุ่มต่อไปมาเลย เราต้องมัดลงทางนี้ หาลงแล้วถึงสิบนำหน้า ถึงสิพาไว้โพด ไปทางหลังเดี๋ยวสิบอกเองดอกทางยาง เดินไปเลยเดินไปเลย
อันนี้เพิ่นเอิ้นหินทรายเนาะแม่นบ่
ครับหินทราย
หินที่เพิ่น
เดินไปเลยครับไปทางซ้ายไปตลอด
เอาไปเฮ็ดพวก เจดีย์ อิหยังไอ้
ไปทางซ้ายตรงไปเลย
ปราสาทบ่
นี่ทางลัดครับ ลัดที่มองนั่นน่ะมองที่มีประตูนะ
อืม
ลัดลงมานี่ พวกขึ้นไอ้ บ่ายโมงครึ่งบ่ายสอง เราจะลัดมานี่ เราบ่ได้ไปทุกจุดนะ มันสิคำก่อน
อ๋อขึ้นค่ำนี่สิบ่ได้ไปทุกจุดนะครับ
ครับ
สุดแต่เช้านี่ดีที่สุดแล้วล่ะ
โอ้โห
พักทางรถไปข้างนอกก็พักผม
สั้นขนาด
ครับสั้นตรงนี้ละ
แม่นหม่องเฮาเคยขึ้นมาบ่นี่
บอครับยัง บอกเขา ย่างมาหนีห้องได้บัดตัดขึ้นนู่นพูด
อืม
ว่าถูกบนป้าไปพูดละบัดนี้ โอ้ยลงทางคนเดียว นั่นนะบอก ทางหนึ่งไปทางหนึ่ง
มีโอกาสลงได้คือว่า โอกาสที่
มันมีกำหนดเดือนใดปิดเดือนใดเปิดบ่ครับเนี่ยหรือว่าเปิด
เดือนหนึ่งครับเดือนพฤษภา
อืม
ปิด1 เดือน เดือนพฤษภา มันจะเข้าเดือน3แล้วข้างหน้า
ยังรถก็ปิ่นลำควงลำควงคือ คนคนคือ
มันปิดคนไทยลูกเด้อเดือน3เดือนที่ท้าย มองนั่นแหละ
โอเค
พี่โอ๊ตหลบน้องหน่อย
ไปน้อง
ตาน้องมา
ไปลูกไป
โอ้ระวัง
คิดเข้าไปอีกลูกเออนั่นแหละ
มานิดนึง
โอเค
ภาพไม่สวยเขียน
นี่ก็จะเป็นพญานาคเศียรที่3นะครับ
นี่จุดนี่ถ้าเฮาถ่ายรูปแล้ว
นั่นแหละ
อยากสวดสวดได้เลยด้านล่างค่ะ
ครับเราถ่าย
จับดีๆนะลูก
จับสองขา ข้างเดียวรู้สึกเสียว
โอ้ทางชันมากครับ20 องศาเลย10 องศา ช้าๆลูกระวังอย่าระวังระวัง ดูทาง
เกาะข้างล่างเรา เกาะข้างล่าง นั่นแหละมันจะหนึ่งก็ทัน
โอ้โห สวยสวยสวย
ใจเย็นๆ
ใกล้ถึงแล้ว
มันเหยียบพลาด น่าจะ ทำนี่ก่อนน่าจะก็ดีเลย บันไดแข็งไปแล้ว ไม่หามลงเลย นั่นแหละ อ้วนๆคือกันนี่แหละ แล้วก็
เป็นไงนกลุก
เหยียบพลาดมื่นเลย
เดินระวังนะระวังนะเพราะตรงนี้มันลื่น
ค่อยๆลงมา
โชคดีค่ะเช่นเดียวกันกลับขึ้นมาใหม่นะพี่นะ
แต่รู้สึกว่าแรงเยอะกว่าเมื่อเช้าไปเยอะเลย
ถ้าปังแล้วต้องกลับมานะ
ก็คืออยู่กันว่าลบพอแล้วขึ้นมาใหม่อีก
หนูบอกพี่เขาแล้วพี่เขาไม่ขึ้น
ถ้าปังอ่ะ
เขาบอกว่าปังแล้วกลับมาใหม่ได้เลยว่ากัน
จะมา ถูกต้องมันมาอยู่แล้ว
ถ้ารอบหน้านะพอได้ถ้าลงไปแล้วคงไม่
พี่ใส่กระเป๋ามาเยอะนะกระเป๋าหอบมาตั้งแต่ข้างล่างเลย
ไป
ถึงทางปกติแล้ว
นำทีมโดยนพรุตนะครับ
อีกรอบคงต้องขี่เฮลิคอปเตอร์เอาไม่เดิน
รอบหน้าจะมาพ้นดู
คอปเตอร์ไม่ได้
มาถึงกัน
เพราะว่า
มันบอกบางคนก็เลย บ่ได้
อาถึงเมื่อวานกันมาสองเที่ยวสามเที่ยว
แสดงว่ามาแล้วมาอีกเลย
ครับนี่
คนที่เป็นมักเดินป่าเดินเขา
มาทีเดียวเนี่ย สามรอบ ขึ้นลงสามรอบ ใกล้ๆสองเที่ยว ผู้เดียวนี่
มือหนึ่งบอก
แม่น ไอ้คนที่ร้อนใจเฮาพร้อมนี่ ถ้าคนนี่ไปแล้วก็
คนมากคนก็สิเมื่อยช่วงนี้เนาะค่ะ
นี่ละช่วงนี้ละ
ช่วงนี้
แต่เข้าบ่ว่าจะเข้าว่าสวยว่าไง
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ แถวๆนี้
นี่เป็นจุดเกาะหลังเฮามานำนี่ เกาะหลังเฮาขึ้นไป ทดสอบ
ทันเลยมองนี่ไปแล้วก็
ทดสอบ
โอ้โหชันมากแต่ละที่ แต่ละที่
ถ่าย
เต่า
ถ่ายได้อยู่นะ
ไป
หันหน้ามา จะเอาผู้ละเสา
เต่าประตูเต่าแล้ว
ไป ประตูเต่า
นี่
ครับ
เด่นเนาะ มันเหมือน
อันนี้จะหัวสั้นทางโน้นจะหัวยาว
ประตูเต่า
คล้ายกับมัน คือจั่งหินถูกตัดถูกหยังนี่เนาะ
งานครับ
เป็นเหลี่ยมเป็นนั่น
หินเธอก็ขุดมาแต่ เลิกๆพอได้เห็นบ่มีหินทะเลไอ้โค้งอยู่ติด เป็นมีหินโค้งติดเห็นบ่นี่
มีฟอสซิลหิน
หินโค้งติด แล้วเพิ่นดึงขึ้นมาจากบึงของหลวง หนุมานดึงขึ้นมาจากบึงของหลวง หนุมานหางเกี้ยว ไปได้ยาแล้วก็ ข้านมาส่งกับ แกงมาเดี๋ยวบัด หางเกี้ยวแกงมาก็ตายแล้วตายมองมาตกอยู่นี่
สำหรับเวลาที่ใช้ในการเดินทางขึ้นภูลังกาในครั้งนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ
บันไดตัวนี้กับขันหนาก็หมด
4 ชั่วโมงครับทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ก็ ครับหลังจากนี้อีกนิดนึงเราก็จะลงถึง
ทางนี้ก็ได้
ด้านล่างแล้วครับก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับขอบคุณครับ
ขึ้นเลย จับมาทางนี้ไหมไปซ้ายมือจับมาไม้ ลงเลย ได้ละเอาขึ้นเอาลงทางนี้
ยังบ่ไหวอยู่ได้
จะไม่ติด
อันนี้ตินี่
ไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่ง ครับไม่ต้องวิ่งเด้อ